สวัสดีครับสวัสดีครับและนี่คือรายการออฟฟิศติดกล้องเอยากคนตัดต่ออีกก็วันนี้นะครับเรามาจัดบูธกันที่งาน FUMEFEST นะครับขายของกันสนุกสนานนะพาออฟฟิศมาวันนี้ยังไม่มีวิภูแคนนะเพราะว่าเดี๋ยวมาวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นเซตเหล่านี้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าในงาน FUMEFEST เนี่ยผมมีอะไรบ้างนะนี่ดูเลยสวัสดีครับ <laughs> ได้มาสิมาสิ โอเค ได้มาสิมาหน้าห้าสองอ่า ได้เก้าสิบเก้าบาทครับอ่ะนี่สแกนตรงนี้เลยเราเป็น influ ด้วยปะเนี่ย หรอแต่เราดูเหมือน influ ในงานนี้นะ ขอบคุณมากนะครับเฮ้ขอบคุณมากครับเอาเรามาดูกันต่อดีกว่าอย่างเมื่อกี้ที่น้องเขาซื้อไปนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์มีสองแบบนะครับอันนี้เป็นการ์ตูน not work นะส่วนนี้เป็นรวมยำมิตรน็อตเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นตัวเองนะครับก็อันละเก้าสิบเก้าบาทนะเป็นพวก Griptok นะตัวประหลาดมากมายนะครับมีน็อตที่เป็นแตงกวานะครับแล้วก็มีน็อตชิโร่ครับก็มีน็อตแคนนอนโบลแล้วก็มีน็อตที่เป็นตัวสามเหลี่ยมแล้วก็มีน็อตที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมด้วยกูก็ไม่รู้ทำไมต้องมีน็อตหลายแบบขนาดนี้นะครับ ต่อมาเป็นจำพวกเสื้อผ้านะครับก็จะมีตั้งแต่บ้านกูเองเลียนฟอสนะครับสนองตันหาตัวเองครับได้เวลาฮีโร่นะนี่ดูกูธรรมดาที่ไหนอ่ะเออแล้วก็มีเซเลอร์นอตนะครับเพศอะไรก็ใส่ได้นะอันนี้คือกูบ่นนะเสื้อหนูไม่อยากไปทำงานนะครับก็จะเหมาะกับการที่เราอยากจะบอกหัวหน้าตัวเองว่าเราไม่อยากทำงานแล้วเราก็เลยใส่มานะครับเผื่อเขาจะให้วันลาเพิ่มต่อมาครับเป็นไอ้นี่ตัวนี้แม่งชื่ออะไรวะเนี่ยการเดินทางของนอตมา <laughs> กูไม่รู้กูไม่รู้มันชื่ออะไรละรุ่นนี้เป็นรุ่น limited ที่เริ่มขายครั้งแรกแค่ในงาน FUMEFEST ครั้งแรกนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เคยขายมาก่อนหน้านี้มันจะเป็นทรงผมเก่าเนาะคือตรงเนี้ยมันเป็นตัวผมหมดเลยแล้วมันจะเดินมันจะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเรื่อยๆตามบ้านกูเองใช่ไหมเปิดมาตั้งหกปีแล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็นทรงผมล่าสุดนะครับนะถ้าเป็นล็อตเก่าเนี่ยมันจะเป็นผมทรงยาวนะเป็นคนละทรงกันใครมีลายเก่าไปแล้วก็มาจับจองลายใหม่ได้นะครับ นี่และสุดท้ายครับลายนี้ก็ฮิตนะไปเวทนะเออสามารถใส่ไปได้ทุกที่นะครับเพราะว่ามันคือเสื้อไปเวทนะเออเวลาไปเข้าค่ายโรงเรียนน่ะแล้วเขาบอกว่าให้เอาชุดไปเวทมาแล้วก็เอาตัวนี้ไปเลยสวัสดีครับพี่ซอฟ ให้เลยให้เลยพี่ซอฟอ่ะใส่ได้ทุกที่นะครับเสื้อไปเวทก็จะประมาณนี้เลยครับซึ่งถ้าใครไม่ได้มาในงาน FUMEFEST นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ ไลน์ นะครับเจ็ดเก้าแปด เอ วี จี บี วี นะครับมันจะแปลกๆหน่อยที่มี เอ วี นะเขาให้มาอย่างนี้กูก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อถ่ายของงานมาเลย
การขอลายเซ็นครับ
ขอลายเซ็นอ๋อคือเรารับหน้าที่ต้องล่าลายเซ็นโอ้โหเป็นงานที่ยากนะเนี่ย
ครับ
วันนี้มี influ มากี่คนครับ
เอ่อ เดี๋ยวนับในนี้เอาครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่าขอบมากครับ ได้สิมาเลยอ่าเซ็นให้นะ นี่อ่าขอบมากครับ
ขออนุญาตถ่ายรูป
โอ้มีกล้องมาด้วยโคตรเอา
ขออนุญาตถ่ายรูปคู่
มาเลยมาเลยได้สิ
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบมากครับ อืมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาเลยครับอ่าเชิญเชิญเอาต้องกล้องนี้นะ นี่เป็นแก๊งอินฟูป่ะเนี่ยทำไมสวยกันหมดเลยเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ เออขอบคุณมากครับ สามเก้าเก้าเพื่อนไซส์ L นะ ไปเวทไซส์ไซส์ L ไซส์ L หนึ่ง สอง สาม สี่ได้แล้วก็ทอนหนึ่งบาทเออนี่ขายออกนะโอ้โห นี่เราชื่ออะไรครับ
ชื่อปันพี่
ชื่อปันนะ
ใช่
ชอบดูช่องบ้านกูเอง
ใช่ใช่
นี่สุดยอด
ผมชอบพี่ตีกอล์ฟอะ
ตีกอล์ฟไปกี่ทีเองเนี่ย <laughs> เหรียญบาทหมดอีกแล้วว่ะ
มันไม่ต้องถอนก็ได้พี่
พูดเองนะไม่ต้องทอนก็ได้
ได้ ได้หมดอะ
อ้าว ขอบคุณมากขอบคุณมากไม่ต้องทอน <laughs> ขอบมากครับ ฟับนี่
ค่ะ
อ่ามาเลยโอ้โหขอเลยเหรอ <laughs> แล้วเราจะขายทำไมเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ น่ารักนะน่าเก็บไปสะสม
หน้าตาแปลก
<laughs> เอออันนี้เจ้าหญิงลัมปี้สเปซ
น่ากลัวจังเลย
<laughs> ออกไปทางน่ากลัวซะแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้บูธ บี จี เอ็น สควอตบอร์ดเกมก็คือเดี๋ยวเราจะสับมันจะมีเลขสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่า อ่า
ถ้าคุณได้เลขไหนอ่ะคุณก็จะมีเวลาแค่นั้นในการรีวิวบูธของตัวเองอ่าโอเคกูเองนะครับอ่าได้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 
ได้มา ให้น้องเขาแป๊บหนึ่งได้ไหม นี่อ้าว
อ่ะขอลายเซ็น
ได้เลยจ้านี่โอ้นี่ target หลักช่องผม
ผมชอบตอนที่พี่ ทำคลิปซ้อมตกนรก
รีวิวซ้อมตกนรกแล้วไอ้เรื่องทำดีก็มีน้อยซะด้วยตกนรกแง่ๆเลยกูต้องฝึกลงกระทะทองแดงด้วยการแช่หม้อก๋วยเตี๋ยวอื้อหือโคตรร้อน
เออนี่ตัวจริงดูจริงนะซ้อมตกนรก
ตัวจริงตัวจริง
เราก็อย่าไปตกแล้วกันลูกอ่าถ่ายถ่ายรูปกับน้องหน่อย
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เราไปบอกพ่อให้ซื้อของร้านนี้ <laughs> เราเล่นพี่เราเล่น
อ่าคุณน็อต
อ้าวมา
ตอนนี้เราอยู่คุณน็อตบ้านกูเองนะครับคุณมีรีวิวร้านสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบจัดไป
รีวิวร้านนะ ฟึบโอ้แม่งเอ้ยสิบวิ
ครับ สิบวิ <laughs> คุณมีเวลา
สิบวิ
สิบวินาทีในการรีวิวพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
อ่า ทุกอย่างนะครับมีใน ไลน์ แอด เจ็ดเก้า แอด เจ็ดเก้าแปด เอ วี จี บี วี นะครับไปหาได้มึงไม่ต้องมาดูที่นี่ไปดูใน ไลน์ เอาแล้วกัน
หมดเวลา <laughs> เก่งว่ะเก่งว่ะใช้ได้นะอย่างนี้ใช้ได้นะโอเคขอบคุณมากครับ
เป็นไงทำได้โอ้โห เปลี่ยน ขอบคุณมากครับเอ้าได้เวลาฮีโร่ เดี๋ยวผมต้องไปยืนข้างหน้านะครับพร้อมอยู่แล้วกูอ่ะเบนเทนนะ บอกอีกทีนึงว่าผมต้องทำอะไรนะ
กิจกรรมก็คือยืนแช่แข็งเป็นเวลาสิบห้านาที
ยืน ยืนแช่แข็งเวลาสิบห้าที
แต่ถ้าไม่ไหวสามารถหยุดก่อนได้
แล้วทำไมผมต้องไปยืนแช่แข็ง
ก็เป็นจุดสงสัยจุดสนใจ เอ๊ะคนหรือหุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเป็นจุดสงสัยคนหรือหุ่นอ๋อคือผมมีหน้าที่มาเป็นหุ่นนะวันนี้ <laughs> โอเคอ่ะให้ไปยืนตรงนู้นนะได้แล้วผมยืนกับใครคนเดียว
คนเดียวค่ะ คนเดียวค่ะ
ยืนคนเดียวทำไมต้องเป็นกูพี่เหว่งทำไมต้องเป็นผม <laughs> โอเคได้ครับไปตรงนู้นจากที่ปกตินะครับจัดคอร์สวาดโน้ตใช่ไหมหาแบบมายืนนิ่งๆแล้วกูบอกว่ามันง่ายวันนี้กูต้องมายืนเองนะสิบห้าทีเท่ากันเลยด้วย ทำทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ ยุงกัดยุงกัด มีหุ่นมาเพิ่มแล้ว
ไม่หนูหาพี่ไม่เจอหนูนั่งอยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
พี่เอาท่าอะไรอ่ะ
ตามใจเลยเป็นเอเลี่ยนไหมล่ะเราทำตัวให้ดูแบบน่าเกลียดที่สุดอะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเป็น forearm ไหมยกแขนเออ forearm forearm
Started when an alien device did what it did. Stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten.
ฮะ หมดเวลาแล้ว โอ้โอเค ตบยุงยุงเยอะยุงเยอะ เหนื่อยไหม
พี่น่าจะเหนื่อยกว่าหนูเยอะ
<laughs> โคตรเอา ไงโคตรเท่นะ เดี๋ยวมาโชว์ในกล้องนี้หน่อยดีกว่าเซ็นเสื้อเลยเหรอได้เดี๋ยวไปไปหาเมจิก่อน
เพื่อผมเพื่อผมจะมาซื้อด้วย
อ่ะเราซื้ออะไรลูก
เสื้อไปเว่นกันครับ
เอาไซส์อะไรนี่ส่งส่งต่อให้ออยเสื้อไปเวทเดี๋ยวไปยืมพี่สมัครดีกว่าอ่านี่ อันนี้นะสีน้ำเงินได้ไหมเอาเข้ามาเซ็นในร้านดีกว่า มุมมันจะแปลกๆหน่อยนะ
อย่างแย่
เซ็นนี่ นี่ให้ให้เซ็นชื่อใช่ไหมซักแล้วมันจะเสื้อมันจะเปื้อนป่ะเพื่อน
พี่กล้าซื้อรองเท้าผมล่ะ
เอาได้ได้เซ็นเซ็นเปลี่ยนเป็นเซ็นรองเท้านะเดี๋ยวเสื้อพังนี่มันจะมีอินฟูสักกี่คนที่ก้มไปเซ็นตีนให้เนี่ย
อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ
อ่านี่โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่น้องเขาจะได้เหยียบย่ำชื่อกูทุกวันนะครับ ภูมิใจมากภูมิใจมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
นี่เอานี้เอาเลยเอาเลย
ถอดถอดถอดใส่เลย
เออถอดใส่เลยโคตรเอาโคตรเอาเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาเอา มันดีว่ะเอาเอาเอา นี่ถุงมือเราไว้ทำอะไรเนี่ย
ใส่เฉยพี่
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวนี่เอาให้เซ็นก่อนเลยใช่ไหมแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเลอะไหมนะ อ่านี่เซ็นเซ็นเสื้อน้องเขาไปด้วยนะครับที่จริงเราไม่จำเป็นต้องรีบถอดเสื้อก็ได้นะเอาใส่ใส่ใส่เข้าไป
ผมเตรียมมาแล้ว
เออ นี่ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยอยู่ๆเขาจะร้องเบนเทนให้ฟังนะเอามา one two three four เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดมันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกับทรงพลังอย่างมากไม่ไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน เบนเทนเออเราเป็นคนแปลกๆนะ ขอบคุณมากนะ
พี่น็อตอยากถามคำถามสั้นๆได้ไหม
น่าคือ
เป็นอินฟูมางานฟูมีแล้วมีอะไรฟูอีก
มีอะไรฟูเหรอมันพูดได้จริงเหรอน่าจะเป็น หนวดฟู <laughs> คำถามมันสอมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้โอ้ยเหรอ โอ้ มีอะไรแนะนำเหรอก็ หาสิ่งที่ชอบให้เจอแล้วกันหาเจอยังสิ่งที่ชอบเอาหุยเอาหุยกูโดนจีบหาเจอยังสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบ <laughs> น่ารักน่ารักอะไร มาสิมาสิ ขอบคุณค่ะ ว่าเราขายแค่ในบูธไม่พอแล้วว่ะเอาออกไปขายข้างนอกแม่งเลยขายเสื้อครับตัวละสามเก้าเก้าครับขายนอกบูธแล้วครับเสื้อตัวสามเก้าเก้านะนี่ อ้าวเสื้อเสื้อเสื้อ วางหน้าโอฮาน่าเลยนี่ขอโทษนะครับขอโทษนะครับคนของนิดนึงครับพี่ตัวละสามเก้าเก้าพี่ซื้อได้ <laughs> อ่าตัวละสามเก้าเก้าครับเนี่ยโอ้โหเสื้อสวยมากเลยพี่ ผมพูดพี่ขายดีผมฝากละฝากวางราวนึงได้ไหมเนี่ย
ขายตัดหน้ากันดีกว่า
เอานี่ครับตัวสามเก้าเก้าครับซื้อโอฮาน่าแล้วก็ซื้อบ้านกูเองด้วยนะครับนี่ตัวสามเก้าเก้า วางนี้เลยนี่โอ้โหเฮ้ยเสื้อตรงนี้สวยนะตัวนี้สวยแต่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนี่ซื้อได้ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะซื้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อตัวนี้แถมตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องไปดีลกับเขาเองนะ โอ้ยโอ้ยพี่รับสักเลยเหรอ
สักเลยครับ
เจ๋งว่ะเอาเสื้อตัวละสามเก้าเก้าอ้าวนี่อะไรครับ
แท็กทูครับ
โอ้ยขอบคุณมากพี่
ดูเอาไปติด
ได้เดี๋ยวผมไปติดเลย
ใช่เป็นโอฮาน่าเพราะแปะแล้วเป็นจะจะเป็นอนาโฮ
อานาโฮ
อันนี้อันนี้สั่งมาผิดสั่งมาผิด
อัน อ๋ออ๋อแต่เราเราก็ปล่อยเลยตามเลยเออเจ๋งนะเจ๋งนะได้ได้ครับนี่แทททูอนาโฮนะจัดไป
อ่าใช่อันนี้ฝากมาให้ฝากให้เปิดอะ ยี่สิบห้าบาทครับผม
จริงเหรอ
สั่งทำสิบห้าบาทกำไรสิบบาท
อ๋อแล้วอัน
อ่า
แล้วนี่เก็บเก็บตังค์ผมด้วยปะเนี่ย
ไม่เก็บไว้อันนี้ให้อันนี้ให้
ขายเสื้อตัวละสามเก้าเก้าเสื้อตัวละสามเก้าเก้าอ้าวเสื้อตัวละสามเก้าเก้าพี่พี่สนใจซื้อไหมตัว ขายอินฟูด้วยกันเองกูก็ขายแล้วอ้าว อ้าวใกล้จะถึงบูธแล้วนะถึงบูธแล้วกลับราคาเดิมนะอ้าวตอนนี้ตัวละสามเก้าเก้านะครับสามารถซื้อได้นะครับอ้าวราคาเต็มสามเก้าเก้านะครับเรามาซื้อตรงราวนี้ราคาพิเศษเลยสามเก้าเก้าครับเพื่อเพื่อหลอกใครได้นี่อ้าวซื้อไหมครับพี่นี่ตัวละสามเก้าเก้านะ กำลังเข้าบูธนะนี่เสื้อตัวสามเก้าเก้านะครับมีทุกลายเลยนะครับ สามารถเข้ามาเลือกได้นะครับในบูธบ้านกูเอง เพราะว่าเราทำทุกที่ให้เหมือนบ้านนะครับ โอ้น่ารักมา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 กเลยอ่ะโอ้เท่มากเลยขอบคุณนะ